ครับนะฮะผมก็อันนี้มันเป็น Hi chew นะ แต่มีคนกินเข้าไปนะ ก็เลยผมก็อยาก กินมั่ง อ่ะ ไปซื้อตามร้านขายนะ ก็ ร้านขายพวกวิลล่ามาร์เก็ตนะเพราะผมแวะวิลล่ามาร์เก็ตประจำนะ อย่ามาถามนะฮะ ล็อบก็มีนะฮะ แต่ผมไปซื้อที่ล็อบเห็นไหมมันเขียนว่าล็อบนะ อ่ะ ฉีกมาเลย ฉีกมัน ฉีกมัน เดี๋ยว ทำไมมันยากขนาดนี้เนาะ อ่ะนะ โอ้ย ยากขนาดนี้ไม่ต้องกินละนะ ก็จะเห็นว่า ขวด ก็จะเห็นว่าข้างในนะฮะ ต้องเป็นอย่างนี้ Hi chew นะแล้วเราก็จะมากินกันด้วย ไม่ใช่กินอย่างเดียวนะ ลองสัมผัสการกินนะ เราจะมาโชว์ข้างในด้วยนะ ก็เป็นข้างในอย่างนี้ นะรสแอปเปิลจะสีเขียว นะมันก็จะคล้ายๆอย่างนี้ คล้ายๆยี่ห้อไอ้ลูกอมฮิโต้นะ จะเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้ มันจะเหนียวๆหน่อย นะ แล้วก็เอามาใส่ปาก เจ็บฟันอ่ะ คือได้นะ อืม อืม อร่อย นะ ก็ ติดตามชมนะฮะ ก็ติดตามได้ นะ คอมเมนต์ผมด้วยว่าจะลงไหนนะ ลงไอ้นั่นได้ด้วย เอ่อ นะครับนะเอาเป็นพีนะฮะ คอมพิวเตอร์มันทำไม่ได้นะ คอมพิวเตอร์ทำมันไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีไมโครโฟนนะฮะ ผมมีที่ที่ถ่ายแต่มันไม่มีไมโครโฟนนะ ผมก็เลยไม่มี นะ นะเดี๋ยวผมจะสอน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลด โชว์นะ นะ เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะ บ๊ายบาย